ปัญหานี่ครับ กดไฟไม่ติดเลยนะครับ กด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  ก็คือแบตเตอรี่ด้านในมันหมดนะครับ เราจะเปลี่ยนแบตกัน สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเปลี่ยนถ่านรีโมทรถยนต์กันนะครับ ว่ารีโมทเนี่ยมันมีถ่านขนาดไหนแล้วก็วิธีการแกะรีโมทเราจะทำกันยังไง ก็เหมือนนาฬิกาทั่วไปแหละครับ เราไม่จำเป็นต้องไปให้ที่ร้านก็เปลี่ยนให้ก็ได้ เราสามารถทำเองกันที่บ้านก็ได้นะครับ แค่รู้ว่าถ่านมันโวลต์ขนาดเท่าไหร่และขนาดไหน ไปดูกันเลยนะครับ ปัญหานี่ครับ กดไฟไม่ติดเลยนะครับ กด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  ก็คือแบตเตอรี่ด้านในมันหมดนะครับ เราจะเปลี่ยนแบตกัน อุปกรณ์เครื่องมือก็จะมีคัตเตอร์ไขควงแบนขนาดเล็กๆ จึงจะมีสังเกตที่ช่องกุญแจนะครับ ตรงเนี้ยมันจะแยกชิ้นส่วนกันอยู่นะครับ สามารถแกะออกได้ ด้านนี้ก็แยกชิ้นส่วน ต้องแกะ บางรุ่นมันจะค่อนข้างจะสนิทนะครับ ตรงเนี้ยจะสนิทมาก เราก็ไม่สามารถที่จะใช้ไขควงแบนเล็กๆ เล็กจริงถึงจะงัดได้นะครับ แต่อันนี้เรารุ่นนี้มันค่อนข้างจะไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ สามารถเอาไขควงงัดขึ้นได้เลยนะครับแค่นี้ นี่ด้านในของกุญแจ ถอดออกมาได้เลยเป็นชุดอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นแค่หน้าคอนแทคของสวิตช์เวลาเราล็อกรถเฉยๆนะครับ ส่วนเราจะรู้ได้ไงว่าถ่านรุ่นไหนถ่านอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ในภายในนี้แล้วก็แกะดูได้เลย มันเป็นแค่ช็อกเก็ตประกับล็อกเฉยๆนะครับ แกะออกปุ๊บ นี่ถ่าน3โวลต์ CR 2016 เป็นของ Panasonic นะครับ แล้วก็ไปหาซื้อได้มันจะค่อนข้างจะบาง ถ้าเทียบกับตามร้านเซเว่นทั่วไปมันก็ค่อนข้างจะหนาหน่อย แล้วก็ไปหาซื้อ เพื่อนๆหาไม่ได้ยังไงก็ลองทักมาในข้อความด้านล่างดูก็ได้นะเผื่อผมจะหาช่วยเพื่อนๆได้ อันนี้ผมได้มาเป็นของ Maxell ขนาด3โวลต์ CR 2016 นะครับ ก็เปลี่ยนเลย ใส่ลงไป อันนี้สังเกตได้ง่ายนะมันจะแตกต่างกันก็คือฝั่งนี้ จะเล็กฝั่งนี้ จะใหญ่กว่า เผื่อเพื่อนๆอาจจะใส่ผิดข้างกัน ก็กดลงไปเลยนะครับ ก็ดังสนิท พอสนิทก็มาประกอบคืนใส่ที่ตัวกุญแจ ฝั่งนี้มันจะมีเดือยขาเดือยพลาสติกใสๆนะครับเพื่อที่จะรองรับรูตรงนี้นะครับก็ ใส่คว่ำหน้าลงไปเลยนะครับ แล้วก็ ปิดฝา กุญแจนะครับ กดล็อกไปเลย ลองเช็คดูซิไฟติดไหม เห็นไหม ไฟแดงขึ้น ใช้งานได้แล้วนะครับ ผมซื้อถ่านมา ราคาก็ค่อนข้างจะถูกอยู่นะครับ โอเคยังไงก็ฝาก กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะไปดูว่า คลิปหน้าจะไปแก้ไขไปซ่อมอะไรกันต่อนะครับ บ๊ายบาย